ครับมาอยู่กับน้องกล้วยหอมเหมือนเดิมครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ใครมาเยี่ยมพี่ มาเยี่ยมน้องกล้วยหอมเนาะพี่มากมีครับผมพี่มากมีมาเล่นกับน้องกล้วยหอมครับผม
พี่มากมี ให้เขารู้จักกัน ก็จะเอามาฝากควานอิวเลี้ยงครับ
ว้า
เลี้ยงไม่ไหว
เลี้ยงไม่ไหวหรอ
เลี้ยงไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว
ฝากได้ฝากได้นะครับ
เอามาให้ควานอิวเลี้ยงครับ
พี่มากมีครับผมดูกับน้องกล้วยหอมไม่ใช่ตัวเท่ากันหรอบ่
ตัวทอกันแล้ว
ดู
หอมตัวไว
พี่หอมตัวไวนะครับผมกล้วยหอมตัวไวครับพี่มากมี
มามีไหม หอมยังกลัวพี่อยู่
ตัวเท่ากันครับ
ดมดม
ทักทายกันก่อน
ฮะ
เสร็จ
มันถูกันแล้วถูกันแล้ว มี
ไปไหนไปไหน กินหญ้ากินหญ้า
มาจ้าวะ มา
พี่มากมีครับผมพี่มากมี
เดี๋ยวกำลังจะพาเดินจะพาพี่หอมเดินไปหามันนี่ ฝึกไปฝึกมาเนี่ยเนาะ วันนี้พาพี่มากมีมาก่อนเดียวฮะ
เออ
ฮะ
ใจเย็นใจเย็น
นี่ ฮะ
เอาสับปะรดมาให้กินหน่อยเดี๋ยวให้น้อง เด้อ พี่มากม
รู้จักกันแล้วเดี๋ยวก็ติดกัน
ีกับน้องกล้วยหอมครับผมนะ
มันไม่เคยเจอกันเลยนะ
ยังครับครั้งแรกนะครับผมครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเอา เนี่ย เดี๋ยวหอมกิน โยนมาถึงไงหอมกินด้วย โอ้มากินของขโมยอะไรอยู่นี่ มา พี่หอมติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วบัดทีนี้ เอาออกได้บ้าบัดนี้
หอมหอมเนี่ย หอมติดมากมีแล้ว
ทักทายกันครับผมทักทายกัน
เฮ้ย
มีถอยละ กินก่อนกินก่อน
อันนี้ไม่สนใจน้องเลยเนี่ย ไม่
บ่
ใช่มันนี่บ่
ไม่ใช่มันนี่พี่มังมีว่าไม่ใช่มันนี่
เฮ้ยได้
น้องมากมีครับผมมากมี
มาได้มา
วันนี้
รู้จักที่ไปที่มาก็เหนื่อยมา
นี่ อะไรพี่หาม ไปนู่นนู่นไปเล่นกับพี่ไปเล่นกับพี่
วันนี้ไม่ได้ไปตัดหญ้ามีเวลา พาเด็กๆออกเดินนะครับ
มีเวลา
มา
ปกติวันนี้ก็หยุดอยู่
เนี่ย
แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปช่วยควานน้องเอาช้างมา
อ๋อ
ก็เลยไปเกี่ยวมาเผื่อ
ช้างมา อ๋อครับผมไม่เกี่ยวเผื่อผมเดี๋ยวผม
เกี่ยวได้แค่2 ตัว
กินไม่เยอะหรอกครับ ฮะ รู้จักไหมนั่น
เฮ้ยพี่หอม มันเป็นยังไงพี่มังมีมาเยี่ยมเป็นไง
มีมาเยี่ยมนะ
มาเล่นตอนเช้าๆครับผมนะอยู่ติดกันแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวมีเวลาจะพากล้วยหอมนะไปเล่นกับน้อง
ยอมเดิน
มันนี่นะครับผม
ต้องฝึกไปฝึกมาจูงไปจูงมานะพอเราอยู่ใกล้กันนี่มีคนช่วย
ครับ
แต่มากมีเขาเก่งแล้วนะเขาผ่านเริ่มผ่านงาน เขาเริ่มผ่านงานเยอะผ่านงานลอยกระทงเลยงานกลางคืนผ่านแล้วเลย
บ่
เฮ้ย
ดีแล้วได้ออกพาออกไปข้างนอกอย่างนั้นน่ะ
ได้เดิน ลองงาน ลอยกระทง
โอ้ อันหนึ่งช้างเผือกครับผมดูตัวหนึ่งสีดำนะตัวหนึ่งสีขาว
เฮ้ยมาอยู่นี่เพิ่งได้ขัดช้าง เพิ่งได้ถูช้างขัดช้างไม่ เฮ้ยฮะ
กี่ปีแล้วเนี่ย
4 ปีกว่า
สี่ปี
เมษานี่ 5
สี่ปี บ่เมษา
อันนี้เมษานี่เท่าไหร่3อ่ะ
อันนี้เมษานี่วันที่2 เมษานี่ก็3นะพี่หอม3
อ้าว
พี่มักมี5
5 ปีแล้ว
เอาพี่มังมีสวัสดีค่ะก่อน
สวยๆ
สวยๆลูก
โอ้ยมีเสียงนะไหม
โอ้ธรรมดาที่ไหน
อ่ะหอมมาหอมอ่ะหอมสวัสดีค่ะก่อนพี่หอมสวัสดีค่ะก่อนลูก
อาจารย์ เอาเสียงใครดีกว่ากัน
โอ้
เอ๊ะ
หอมเสียงแหลมอ่ะอันนี้เสียงทุ้ม
อ่ะพี่สวัสดีค่ะก่อน
ดีค่ะ
ค่ะ โอ้สวยสวยสวย
มาลองกินกล้วยพี่หอมหมดแล้วนี่
มาอยู่นี่แหละ
มาควานอิวเลี้ยง
มาอยู่กับป้าเนาะ
ปลาพึ่งเลี้ยงอยู่นี่โอ้คนอันนั้น
มันไม่มีคนเลยวะ
ช้างหัวโล้น อันนี้จะได้คนเดียวบานไป
อ่ะสวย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 
คนสี
อ่ะสวย
สวยลูกสวย
ทองอ่ะ
อ่ะใครสวยกว่ากันเอา
สวยสวย
ดีดีดี
พี่มังมี่พี่มังมี่
อันนี้ยังไม่ชินที่
อ่ะพี่มังมี่มาอ่ะสวยสวยลูกสวยสวยลูก
เอามามี ขาสวย
สวยสวยทั้งสองเลยสวยสวยโอ้
อย่าดิ
โหลำบากสวยสวย
สวย
เคี้ยวอยู่
ลูก
เอ๊ะ
อ่ะพี่หอม
นะครับ
อ่ะ โอ้
อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับผมดูเป็นช้างเพียกนะครับผมช้างเพียก
ไม่ได้นัดไว้นะ พามาออกเดินบ้างนะครับ
ออกเดินดีแล้วมาได้นะน้องแล้วน้องร้องไหมอยู่นู่น
ก็ร้องแต่เขาไม่วิ่งหากันเมื่อเช้าผมไปจูงน้องเขาเดินรอบนึง พาเดิน
ต้องพาออกบ่อยๆอย่างนี้ครับผมนะน้องได้ชินครับอยู่แต่ที่เดิมๆไม่ได้ครับผมนะ
ครับ พา ไม่ได้ให้ผ่อนคลาย
เดี๋ยวจะพาเดินไปเดินมาแหละทีนี้
ต้องพาพี่หอมเดินไปเดินมา
เดี๋ยวพี่หอม
ดีแล้วพาออกมาแล้วไม่วิ่งหากันนะ
เยี่ยม
เยี่ยมมันนี่
เดี๋ยวพี่หอมจะไปเยี่ยมน้อง
ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาผมไม่อยู่จะได้จูงมาฝากไว้ไม่ใช่อะไร
จูงมาเลยจูงมาเลยฝากได้
เอาเลยเอามาเลย
มันเป็นแผน
เพื่อกลับบ้านนะเอามาฝากได้ คนละเสาคนละเสาเลยครับผมแม่ครับผม
นี่มัดแค่นี้นะ วันนี้ต้องทำหลักเพิ่มแล้ว2-3 หลักเทๆนี้
นี่มีหลักอยู่
ไม่เอาเลย ดีเลย หอมหอม
อามามีบอกว่า
ดมกันจะได้รู้จักกัน
ไม่ใช่มันนี่วะ
เนี่ย
วันนี้สาวมากมีนะครับผมนะพี่มากมีมาเยี่ยมน้องกล้วยหอมนะ
เรื่องน้องหอมแล้ว
พี่หอมจะพาเขาเล่นเด้อ เด้อจะพาพี่เขาเล่นเด้อ
มามีใจดีนะไม่รู้จะทำอะไรน้องเลย
เคยอยู่กับช้างเด็กเนี่ย นี่
พี่ฮอมแล้วแกพี่นะพี่กลัวเลย
<laughs> ไปแกล้งเขาทำไม เอ้ย เฮ้ย
อัน
ขนายเองแล้วได้เหรอ
นี้สำโอยเลยใครทำอะไรก็ไม่ได้เลยนี่ เนะเฮ้ย พี่หอมจะโยกมามีร้องตกใจเลยป่ะ ฮะเลยครับ เออ คือรังมดแดงวัน
ตอนนี้เอายาเนี่ย กิน
มาไปที่ยังไม่กินแล้ว
ไม่กินหรอก
ต้องดมไป ลงน้อง รู้มดแดง รังมดแดง นะ
เล่นกับเขาเบาๆเด้อเล่นกับเขาเบาๆเด้อเดี๋ยวเขาไม่มาหาอีกเลย
อันนี้ยังไม่รู้จัก
เดี๋ยวบอกเจ้าถิ่นนะ
ถิ่นนี้ถิ่นไทย มามีไหม
กับผมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะ ดู พาเด็กๆมาทักทายกันครับ
ใช่ อันนี้มือทำไมไปมือมันเรียวแทนฮะเอ้า เอ้า เอ้ย เอ้ย เอ้ยฮะ
ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหัน้าครับผมนะ
คร บ ฝากกดไลค์กดแชร์
สวัสดีฟันเทิร์นด้วยนะครับ
ด้วยครับ